แม่นางสางแค้น ตอนที่สิบหก แสงอาทิตย์อันอ่อนละมุนนำมาซึ่งความอบอุ่นเฮือกสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในฤดูใบไม้ร่วง สาดแสงส่องไปทั่วโลกมนุษย์ที่กำลังเหยียบย่างเข้าสู่ฤดูหนาวอันเย็นยะเยือก เย่ตันเฟิงซึ่งเดินทางไปถึงสุสานปามั่นจื่อก่อนวันนัดหมายล่วงหน้าหลายวัน ยืนมองสุสานอันมีอาณาเขตกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ต้นหญ้าขึ้นรกชัก พลางถอนใจยาว นางนัดหมายเจ้าขายอินให้มาพบกันที่หน้าสุสานปามั่นจื่อแห่งราชวงศ์โจวตะวันออก เขาจะมาหรือไม่หนอ หากเขามายุทธการทางสงครามระหว่างทั้งสองก็จะเปิดฉากขึ้นอีกครั้ง ด้วยนิสัยของเขาย่อมไม่มีทางฟังคำแนะนำของนางที่ให้ปิดฉากบุญคุณความแค้นระหว่างพวกตนลงอย่างเด็ดขาด นางยังมีสงครามอันดุเด็ดเผ็ดร้อนรอคอยอยู่เบื้องหน้า ทว่ายามที่พบหน้ากัน นางยังจะสามารถแสร้งทำเป็นเย็นชาไม่แยแสสนใจเขาเช่นเดิมได้หรือเปล่าหนอ คิดอะไรอยู่หรือ เย่ตันเฟิง เสียงอันสดใสเจื้อแจ้วของสตรีนางหนึ่งดังแทรกขึ้นกลางความเงียบสงัด ข้ามาแล้ว เจ้าไม่รู้สึกตัวบ้างเลยหรือ ผู้อาวุโส เย่ตันเฟิงตื่นขึ้นจากภวังค์มองไปยังสหายของอาจารย์ ผู้มาคือสตรีวัยครึ่งร้อย ทว่าใบหน้ายังผุดผ่องสดใส ราวกับดารุณีน้อยนางหนึ่ง นัดข้ามาที่นี่เพื่ออะไรกัน จะให้ปัดขวาดสุสานหรือไร อาจารย์ของเจ้าเล่า อาจารย์ข้าไม่ได้มา เย่ตันเฟิงยิ้มอย่างเสียใจต่อสตรีที่ถามคำถามไม่หยุดนางนั้น ที่นัดหมายท่านมาพบหน้าในวันนี้ ก็เพื่อขอความช่วยเหลือจากท่าน ให้วางค่ายกลรอบๆสถานที่แห่งนี้สักครา ข้าจะใช้มันรับมือคนจำนวนหนึ่ง สตรีที่หน้าตาผ่องพิสุทธิ์นางนี้ ก็คือยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแผ่นดิน ในการวางค่ายกล ยิ่งไปกว่านั้น นางยังรักชอบอาจารย์ของเย่ตันเฟิงอย่างลึกซึ้ง และในเมื่อรักใครก็ย่อมรักคนในครอบครัวของเขาด้วย นางจึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเย่ตันเฟิงมากเป็นพิเศษ คู่ต่อสู้ของเจ้าคือใคร สตรีนางนั้นถามโพล่งขึ้นตรงๆ คือเจ้าขายอินแห่งพรรคอสูร ฮะ เป็นเจ้าอสูรน้อยคนนั้นน่ะหรือ ในที่สุดอาจารย์ของเจ้าก็คิดจะลงมือกับเขาแล้วกระมัง เย่ตันเฟิงเลิกคิ้วอย่างงุนงง อาจารย์ของนางและเจ้าขายอินมีความแค้นต่อกันหรือไร ย้อนคิดอีกที อาจารย์นางเป็นคนลึกลับเข้าใจยาก ยามทำการใดมักจะมีคนคอยโผล่หน้ามาช่วยเหลือ ราวกับว่าความยากลำบากทำอะไรเขาไม่ได้อย่างนั้นแล บางทีอาจารย์ของนางยังน่าอันตรายยิ่งไปกว่าเจ้าข่ายอินกระมัง ทว่าเย่ตันเฟิงไม่ได้สนใจที่จะหาคำตอบ อาจารย์เป็นคนชุบเลี้ยงและดูแลนางมากว่าสิบปี เป็นคนที่นางไว้วางใจมากที่สุด ในโลกนี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่นางไม่เคยเคลือบแคลงสงสัย ทั้งไม่อาจหักหลังทรยศอีกด้วย ทันใดนั้นพลันคิดถึงความไว้วางใจของเจ้าขายอินที่มีต่อนาง คาดว่าคงเป็นเช่นที่นางไว้วางใจในตัวอาจารย์อย่างหนักแน่นไม่ผิดเพี้ยน ต่อให้มันจะนำมาซึ่งภัยอันตราย ก็ไม่เคยคิดที่จะคับแค้นเสียใจ เจ้าขายอินคิดเช่นนี้หรือไม่หนอ เย่ตันเฟิงกัดริมฝีปากอย่างเสียใจ ตอบสตรีนางนั้นไปตามความจริง ข้าไม่ทราบว่าอาจารย์และเจ้าขายอินมีความบาดหมางใจอันใดต่อกัน การลงมือกับเขาเป็นการตัดสินใจของข้า เพราะในมือเขามีของอย่างหนึ่งที่ข้าจำเป็นต้องได้มา นางจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ทำอย่างไร นางถึงจะหลบเลี่ยงการเป็นปฏิปักษ์ต่อเจ้าขายอินได้หนอ นางไม่อยากทำร้ายชายที่ไว้ใจนางเลยแม้แต่น้อย ต่อให้เขาเคยทำร้ายนางมาก่อนก็เถอะ วันสุดท้ายของฤดูใบไม้ร่วงมาถึง เจ้าขายอินปรากฏตัวขึ้นเพียงลำพังตามคำนัดหมาย เย่ตันเฟิงยืนอยู่ตรงหน้าสุสานปามั่นจือ อย่างโดดเด่นสะดุดตา ในมือถือดอกไม้สดรอคอยการมาถึงของเขา เขาก้าวเนิบๆไปถึงด้านหลังนาง มองดูเรือนร่างอรชรอ่อนแอนที่ตรงหน้า นางดูอ่อนหวานนุ่มนวลจนเขาอยากจะรวบร่างนางมากอดไว้ ลืมเลือนไปให้หมดว่าจิตใจของนางแตกต่างจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงใด และแล้วนางก็คลายมือออก บุปผาในมือถูกโปรยลงสู่ป้ายชื่อสุสาน หลายวันมานี้ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่อีกฝ่ายจะเอ่ยปาก เย่ตันเฟิงก็หันกายกลับไปมองเจ้าข่ายอินที่มีสีหน้าไม่ยินดียินร้าย ยังดีอยู่ เจ้าข่ายอินตอบเสียงราบเรียบ หากมีเจ้าอยู่ข้างกาย ข้าคงจะรู้สึกดีขึ้นกว่านี้ อืม คิดจะคุมขังข้าไว้ แล้วเคี่ยวกรำเพื่อความสุขใจของท่านกระมัง นางสนทนาอย่างเรื่อยเฉื่อย ไม่ตรงประเด็น เพื่อปกปิดความในใจของตัวเอง เมื่อมองหาอารมณ์ที่เปิดเผยไม่ปิดกั้นของเขาไม่พบ เย่ตันเฟิงก็รู้สึกเศร้าใจอยู่ลึกๆ คล้ายสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป ชายผู้นี้ไม่มีวันเชื่อใจนางอีกแล้ว เจ้านัดข้ามาที่นี่เพื่อรับลมเย็นๆหรือว่าฟังเจ้าเล่นคารมกันแน่ เจ้าขายอินเดินวนไปรอบกายเย่ตันเฟิงรอบหนึ่งแล้วจึงหยุดลงที่ด้านซ้ายมือของนาง ใช้สายตาประเมินดูท่าทางสบายๆไม่รีบร้อนของนางอย่างเฉื่อยชา จวบจนบัดนี้เขาก็ยังแยกแยะไม่ออกว่าโฉมหน้าที่แท้จริงของนางเป็นอย่างไร หญิงสาวนางนี้ทำให้เขาสิ้นเปลืองความคิดเสียยิ่งกว่ายาพิษของนางเสียอีก ข้านัดหมายท่านออกมาก็เพื่อขอให้ท่านอยู่เป็นเพื่อนข้าสักระยะหนึ่งให้ลูกน้องของท่านส่งตัวยาที่จำเป็นมา รอจนข้าปรุงยาถอนพิษให้ท่านเสร็จแล้วข้าก็จะปล่อยตัวท่านกลับไป ในช่วงสิบห้าวันที่ผ่านมานางได้ตระเตรียมสถานที่เร้นกายและวิธีการพาตัวเขาไปไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงรอคอยให้เขายอมให้จับกุมแต่โดยดีเท่านั้น ไร้สาระ เหตุใดคราวที่แล้วจึงไม่พาตัวข้าไปเสียให้สิ้นเรื่องเล่า คราวที่แล้วข้ายังไม่พบสถานที่หลบซ่อนตัวอย่างปลอดภัยนี่นา เจ้าขายอินได้ยินเช่นนั้นก็เปล่งเสียงหัวเราะลั่น เย่ตันเฟิงเป็นคนมีความคิดสุขุมลึกซึ้งเช่นเดียวกับเขา ไฉนเขาจึงมองไม่ออกกลับคิดว่านางเป็นคนใสซื่อไร้พิษสงไปได้หนอ เช่นนี้แสดงว่าหลายวันที่ผ่านมาเจ้าจะต้องทำลายร่องรอยของตัวเองไปจนหมดสิ้น ทำให้ข้าไม่มีวันสืบหาตัวเจ้าพบอย่างนั้นสิ แววตาของเขาไม่อบอุ่นอ่อนโยนอีกต่อไปแล้วมันถูกแทนที่ด้วยเปลวไฟที่ลุกโหมจนโชติช่วง บรรจงสร้างกรงขังอย่างประณีตเพื่อรอให้ข้าเดินเข้าไป จากนั้นหากปราศจากความยินยอมของเจ้าใครก็เข้าไปช่วยเหลือมิได้ ใช่หรือไม่ อาศัยแค่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครทำให้เจ้าขายอินพ่ายแพ้อย่างหมดรูปมาก่อน เย่ตันเฟิงก็มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้แล้ว เขายินยอมพร้อมใจที่จะสิ้นเปลืองเวลาเล่นสนุกเป็นเพื่อนนางให้ถึงที่สุด ข้าบอกหลายครั้งแล้วว่าอยากจะถอนพิษให้ท่านเท่านั้นไม่ได้มีประสงค์ร้ายแต่อย่างใด เย่ตันเฟิงส่ายหน้าถอนใจไม่เคยชินกับท่าทีเย็นชาและคำพูดเหน็บแนมของเขาเช่นนี้ ถ้าหากท่านกลัวข้าเขียนหนังสือสัญญามอบให้แด่ท่านได้ นางคิดถึงการตามใจความเอาอกเอาใจและความไว้วางใจที่เขาเคยมีให้ทว่าชายผู้ซึ่งสายตาแข็งกระด้างเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระหายในสงครามที่ตรงหน้าทำให้นางผิดหวังหมดสิ้นหนทางจะทำกระไรได้ นางมิอาจปฏิเสธความจริงที่ว่าเจ้าขายอินคนที่เคยให้ความสำคัญแก่นางและดีต่อนางนั้น ไม่มีวันหวนกลับคืนมาอีกแล้ว หนังสือสัญญา คำคำนี้สมควรจะดึงความทรงจำอันงดงามยามพวกเขาทั้งสองเคยอยู่ร่วมกันกลับมา ทว่าตอนนี้เมื่อรู้ความจริงว่านางไม่ได้ใส่ซื่อเช่นที่เขาเข้าใจ ภาพอันงดงามน่าประทับใจเหล่านั้นก็บิดเบี้ยวจนไม่เหลือเค้าเดิม เขาเพียงแต่รู้สึกว่านางกำลังยิ้มเยาะที่ตนโง่เขลาเบาปัญญา พอแล้วไม่ต้องสิ้นเปลืองคำพูดให้มากความ เจ้าข่ายอินพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้มิให้อีกฝ่ายเข้ามามีอิทธิพลสะบัดแขนเสื้อเบาๆ พลางออกคำสั่งว่า เชิญแม่นางเย่กลับไปกับข้า ทันทีที่ขาดคำบนพื้นหญ้าว่างโล่งด้านหลังก็ปรากฏร่างคนขึ้นมากมายในมือถืออาวุธวิ่งกรูกันเข้ามาล้อมตัวเย่ตันเฟิงไว้ตรงกลาง ซ่อนตัวได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินเพียงแต่ข้าเองก็เดาออกแต่แรกแล้วว่าท่านจะต้องนำกำลังคนมาด้วย เย่ตันเฟิงกล่าวอย่างมั่นอกมั่นใจพลางหยิบเอาธงห้าสีออกมาหลายผืนสะบัดมือคราหนึ่งธงเหล่านั้นก็ปักลงบนพื้นห่างออกไปไม่ไกล และแล้วค่ายกลที่ถูกซุกซ่อนไว้ก็เริ่มทำงาน ก้อนหินและดินทรายพลันขยับเคลื่อนไหวราวกับพายุหมุนโดยมีคนทั้งสองที่หน้าสุสานเป็นจุดศูนย์กลาง มันค่อยๆม้วนตัวกระจายออกไปด้านนอกทำให้คนรอบข้างหมดปัญญาจะบุกเข้ามาประชิดใกล้ เจ้าวางค่ายกลไว้ที่นี่แต่แรกอย่างนั้นหรือ เจ้าข่ายอินคาดไม่ถึงว่าเย่ตันเฟิงจะใช้วิชาพิสดารเช่นนี้ได้อย่างคล่องแคล่วดั่งใจ นางจะนำความแตกตื่นมาสู่เขาอีกมากน้อยเท่าไรหนอ เพื่อท่านข้าต้องสิ้นเปลืองเวลาและเรี่ยวแรงไปไม่น้อย เย่ตันเฟิงกระพริบตาให้เขาอย่างภาคภูมิใจ นางมิใช่สาวน้อยน่าสงสารที่ยอมให้เขาลงมือทำร้ายเช่นที่พบกันในครั้งแรกอีกแล้ว เฮ้อ เจ้ากำลังยั่วเย้าข้ากระมัง เจ้าข่ายอินสีหน้าเปลี่ยนไปแล้ว เย่ตันเฟิงถึงกับสะอึกก่อนหน้านี้นางเคยพูดเล่นกับเขาเป็นประจำถึงตอนนี้แม้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วทว่านิสัยเดิมของนางยากจะแก้ไข เขาไม่ยอมลงให้นางอีกต่อไป แต่นางยังคงครุ่นคิดถึงบรรยากาศอันอบอุ่นยามทั้งสองเคยอยู่ร่วมกัน เย่ตันเฟิงหลบสายตาอาฆาตมาดร้ายของเขาอย่างผิดหวัง ตามข้ามาเถิด นางหันกายเดินไปยังประตูซึ่งเป็นทางออกของค่ายกลนั้น ข้าจะส่งข่าวออกไปเพื่อให้ลูกน้องท่านนำตัวยามาส่ง ไม่จำเป็น เจ้าข่ายอินพลันทักท้วงขึ้น ทันทีที่กล่าวจบเขาก็ยื่นมือไปคว้าร่างนางไว้ปลายนิ้วจี้สกัดไปยังจุดบนร่างนางสบสายตาตื่นตะลึงของนางด้วยสายตาเหี้ยมเกรียมดุดัน อะไรกัน เย่ตันเฟิงยืนแตกตื่นอยู่กับที่ ลมปราณอันดุดันที่แพร่กระจายออกมาจากร่างเจ้าข่ายอินนางรู้สึกได้ทันทีว่าพลังภายในของเขาฟื้นคืนสู่ปกติแล้ว จบตอนที่ สิบหก แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป